สวัสดีครับ ผมนาย Channawat Kaeokamkhae ครับ วันนี้ผมมาทำงานใบงานที่2ครับ เล็กออนไลน์ครับ แบบ1 output ครับ ครับ ต่อไปเราจะมาทำใบงานที่2ครับ จากนั้นเริ่มจาก Simulink ครับ Blank Model ครับ ครับ จากนั้นจอใหญ่ครับ ไปที่ Library Browser ครับ เดี๋ยวครับ ก่อนหน้านั้นต้องไปที่ Modeling กันครับ แล้วก็ Modeling Setting ครับ จากนั้นปรับ Time เป็น Infinity ครับ จากนั้น Type ครับ ปรับเป็น Fixed Step ครับ
กลับไปไง
จากนั้น Servo จาก Auto 0.001 ครับ
พูดป่วย
แล้วก็ไปที่ Hardware ครับ Hardware Board เปลี่ยนเป็น Arduino Uno ครับ จากนั้นไปที่ Target Ticket Hardware ครับ ไปที่ Host Board Connecting Connection ครับ เปลี่ยนจาก Automatic เป็น Manual ครับ จาก 1 เป็น 7 ครับ Apply แล้วก็โอเคครับ ครับ เสร็จแล้วมาที่หน้า Simulation ครับ Library Browser เหมือนเดิมครับ จากนั้นไปที่ Simulink Support Ticket by Packet by for Arduino ครับ ที่ Command จากนั้นเอา Digital Input มาครับ ใช้2ตัวครับ แล้ว Copy แล้ว Ctrl V ครับ วางอีกตัวหนึ่ง จากนั้นไปที่ Library ครับ ไปที่ State 4 ครับ เอาชาร์จมาครับ เอาหน่อยครับ แล้วก็เอา Output ครับ มี Common Output ครับ 1 ตัว นั้นเราเปลี่ยนจากเปลี่ยนทินครับ เป็น number เป็นอันนี้เป็น 9 ครับ ส่วนอันนี้เป็น 10 ครับ จากนั้นเราจะเข้าไปแก้ใน change ครับ แล้วเรากดมาที่ status ครับ status ตัวอย่างครับ จากนั้นเราจะมาเขียน ว่า off ครับ off เขียนตัวใหญ่ครับ off ครับ จากนั้น เราก็เขียนว่า en LED ตัวใหญ่ครับ เท่ากับ0ครับจากนั้นก็ลงมา จากนั้นเราจะ กด copy มา ตัวหนึ่ง มันจะเป็น open ครับ เอ้ย เป็น on ครับ มาให้เรา จากนั้นเราจะแก้จาก0เป็น1ครับ จากนั้นเราจะโยง ลูกศรลงมาครับ หาตัวที่2หา on ครับ แล้วเราก็จะเขียนว่า กติกา sw ครับ slash start ครับ เท่ากับเท่ากับครับ0ครับ เสร็จแล้ว เราจะโยงจาก on ไป off ครับ เส้นหนึ่ง แต่เราก็จะเขียนว่า ปีกา sw แล้วก็ stop ครับ เท่ากับเท่ากับ0ครับ จากนั้น เราจะ อีกตัวครับ ให้มันวนตัวเอง คำสั่งตัวเองครับ ให้เขียนว่า sw ครับ slash stop เท่ากับเท่ากับ1ครับ ครับ จากนั้น เราจะไปแก้ในตารางให้มันคำสั่งตรงกันครับ มาที่ Model Explorer ครับ คลิกเข้าไป จากนั้นขึ้นมาครับ กดที่ Change ครับ จากนั้นเรา มาที่ Add Data ครับ ครับ จากนั้นเปลี่ยนครับ จะเปลี่ยนตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ก็ได้ครับแต่ผมถัดตรงนี้ดีกว่า จากนั้นเราจะมาเปลี่ยนเป็น SW ครับ เหมือนข้างนอกที่เราเขียนเมื่อกี้นี้ STA TA ART ครับ เปลี่ยนจาก locate เป็น input ครับ ต่อไปก็อีกตัวครับ ก็ลงมา SW ครับ เก็บตัวนอกปิดๆครับเหมือนทุกอย่างครับผม STOP ครับ จากนั้นเปลี่ยนจาก locate เป็น input เหมือนกันครับ แล้วก็ add อีกอันครับ เป็น LED ครับ LED ครับ จาก locate เปลี่ยนเป็น output ครับ ครับ เสร็จแล้ว เราจะไปต่อวงจรกันครับ ครับ หลังจากเราเตรียมของเสร็จแล้วครับ จะมาต่อกันครับ ครับ เริ่มจากสวิตช์ครับ เราจะเอาไฟ 5 โวลต์ครับ ครับ มาเข้า รอไว้ครับ จากนั้น เอาตัวต้านทานครับ ตัวต้านทานน้ำตาลครับ ครับ แล้วก็เก็บเข้าไปครับ แล้วเอาสวิตช์คร่อมต่อครับ ต่อเสร็จแล้ว ขอย้ายนะครับ จากนั้นเปลี่ยนอันนี้ รอเข้ากาวครับ แล้วก็เอามีตัวครับ นี่เราใช้2ตัวครับเป็นแค่อินพุต เข้า นี้ เข้าไป5โวลต์5 โวลต์ครับ จากนั้นเข้าสวิตช์ เข้าสวิตช์รอไว้ครับ แล้วก็เอาสายไฟครับ เอาไฟ จากสวิตช์ไปเข้ากาวครับ เสร็จแล้วเราจะเอากาว เข้ารอไว้ครับ ครับตามนี้ฮะ เสร็จแล้วเราจะเอา สัญญาณ Input นะครับ Input 8 มาคร่อม ระหว่างตัว R ครับ สวิตช์นะครับ แล้วก็เอาอีกเส้นหนึ่งนะครับ จาก 9 มา คร่อมไว้ระหว่าง สวิตช์ตัวที่2ครับ ครับ เสร็จแล้ว เราจะเอา output ช่องที่10ครับ
ไปโดนตี
ครับ เข้าไว้ช่องหนึ่งครับจากนั้นเอาตัวต้านทาน คว่ำไว้ เสร็จแล้วเอา LED ครับ มาเสียบ เข้ากาวครับ ครับต่อไปเราจะไปอัปโหลดลงบอร์ดกันครับ ครับหลังจากที่เราต่อบอร์ดเสร็จแล้วนะครับ เราจะมาอัปโหลดให้ดูครับ อัปโหลดลงบอร์ดครับ ครับจากที่เราเขียนเมื่อกี้นี้เสร็จแล้วนะฮะปิดไปครับ แล้วเราก็อัพ เสร็จแล้วเรามาโยงเส้นโยงสายไฟนะครับ เอา Input เข้าที่ Change นะฮะ ออกจาก Change LED ครับไปที่ Output นะครับ เสร็จแล้ว เราจะไปที่ Hardware แล้วครับ แล้วไปที่ Burn Display Deploy and Start นะครับ รอสักครู่ครับ ครับหลังจากที่เสร็จแล้วครับจะขึ้นหน้าตามหน้าต่างนี้มาครับ แปลว่า พร้อมแล้วครับจะทดลอง งั้นกดปุ่มโอเคครับ แล้วเราไปที่ดูที่วงจรครับ ครับนี่คือวงจรที่ได้นะครับ ผมจะมาทดลองให้ดูครับกดปุ่มครับ Switch Start ครับ ครับ LED ติดครับ เสร็จแล้วเราจะมากดที่ Switch Stop ครับ LED ดับครับผม ครับจะสลับอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ ครับ ขอจบการรายงานนี้ครับขอบคุณครับ